สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาพามาดูวิธีการกรีดยางนะครับผม วิธีการกรีดยางของชาวสวนยางครับ กรีดกลางคืนครับ ประมาณเที่ยงคืนถึงส่วนมากจะเป็นเที่ยงคืนครับ ถ่ายมาให้ดูให้ชมกันครับ กรีดยาง ภาษาใต้ก็คือตัดยางนะครับ วิถีของคนใต้ครับ ตื่นเช้ามาก็ตื่นตั้งแต่3 ทุ่ม 4 ทุ่มไปกรีดยาง 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืน เสร็จก็เช้าพอดีนะครับ กรีดแล้ววังกรีดเสร็จพอกรีดเสร็จแล้ว น้ำยางหวังน้ำยางมันจะย้อยลงมาลง เนี่ยกรีดยางน้ำยางน้ำยางไหลลงมาแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงยางเปลี่ยนใบครับ ที่ใต้ เปลี่ยนเป็นใบใหม่รอบนี้ วิธีกรีดยางครับ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ